ลำดับต่อไปนะครับเพื่อนๆเราจะมาเก็บรายละเอียดส่วนของบริเวณชักโครกนะครับ ก็จะเป็นสายชำระ แล้วก็ที่วางสบู่นะครับ โดยที่เราจะทำการใส่ระยะความสูงที่ตั้งของสายชำระ และที่ตั้งของที่ใส่สบู่กันครับเพื่อนๆ ไปดูกันต่อเลยครับ เราก็จะไปรูปที่รูปตัวอย่างกันต่อนะครับเพื่อนๆ โดยไปรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นสายชำระนะครับ เราจะเข้าคำสั่ง dim align นะครับ พิมพ์ DAL space bar ครั้งหนึ่งคลิกณจุดศูนย์กลางของตัวสายชำระนะครับ ลงที่ขนาดพื้นนะครับ พื้นตรงนี้นะครับ ที่พื้นให้เกิดจุดของ perpendicular คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราจะเอาผนังที่ตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ เราไปที่ space bar ครั้งหนึ่งที่บรรทัด command จากรายงานที่ dimension align specify first extension line origin นะครับ ในวงเล็บก็คือ select object ก็เลือก คลิกณจุดตรงกลางเช่นกันนะครับเอาตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ขอบของตู้ครับ ให้เกิดจุด perpendicular หรือตั้งฉากนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วดึงขึ้นไปตรงๆนะครับ ให้เกิดระยะที่ 0.8 นะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ เราจะใช้ตัวของ dimension ที่เราวัดระยะรูปจากทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ โดยใช้ตัวที่ 0.6 และตัวที่ 0.8 นะครับ โดยใช้จุดอ้างอิงก็คือขอบด้านนี้ของตู้นะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ โดยคลิกเลือกที่ระยะที่ 0.8 แล้วก็ 0.6 นะครับ เมื่อคลิกได้แล้วนะครับ ใช้จุดขอบตู้เป็นจุดอ้างอิงนะครับ พิมพ์ CO space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายนะจุดตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วมาคลิกซ้ายทางด้านรูปทางด้านขวามือนะครับ มาขอบบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เกิดจุดตัดนะครับ intersection คลิกซ้ายครั้งหนึ่งคลิกขวาเลือก enter ก็จะเป็นการดึงย้ายมาได้นะครับ จากนั้นนะครับเราไปรูปซ้ายมือนะครับ เอาสายชำระนะครับ ซึ่งมันเป็นบล็อกเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นสำเร็จรูปเลยนะครับ คลิกซ้ายให้เกิดจุดไฮไลท์สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วใช้คำสั่ง copy พิมพ์ co space bar หาจุดตัดกันนะครับ ระหว่าง 0.6 และ 0.8 นะครับเพื่อนๆ ได้บริเวณตรงนี้ให้เกิดจุดตัด intersection นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วมาคลิกซ้ายรูปทางด้านนี้นะครับ จุดตัดกันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆซ้ายครั้งหนึ่งเราสามารถที่จะใช้เมาส์ปุ่มกลางซูมได้นะครับ แล้วก็กด escape เพื่อปลดจากการใช้คำสั่ง copy ครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเขียนที่ใส่กระดาษชำระกันนะครับ ไปดูรูปทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ ที่ใส่กระดาษชำระจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นบล็อกสำเร็จรูปเหมือนกันนะครับ เราจะเช็คความสูง โดยใช้คำสั่ง dim align เป็นตัวช่วยนะครับ พิมพ์ DAL space bar ครั้งหนึ่งเราไปหาจุดบนสุดจุด center ก็ได้นะครับ คลิกซ้ายณจุดตรงนี้แล้วไปที่ระดับพื้นนะครับ และให้เกิดจุดของ endpoint ครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วดึงมาทางด้านขวามือนะครับ เป็นระยะที่ 0.54 นะครับ เราก็ใช้ตัว 0.54